Club Friday Show.
เรามีภาพลองย้อนกลับไปดูนิโคล เทริโอก่อนเป็นกะโปโลคลับครับ
ขอโทษครับ เต้นรำกันหน่อยไหมฮะ สักเพลง
เดี๋ยวนิโคคือคนไหนอะ
คนที่หัวหยิก
ได้เลยแค่นี้ลมหายใจก็หอมสดชื่นแถมฟันยังขาวแข็งแรง
ใกล้มากจริงๆ ไม่รู้เลย
แก่กับพี่หนุ่ยอีกตอนนั้น15เองนั่นน่ะ
อ๋อนั่นคือวัย15
15ค่ะ
ค่ะ ตกใจหมดเลย
ไม่ได้เห็นมานาน
เพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องพูดว่าเราก็เฉี่ยวกับวงการบันเทิงอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เฉียวค่ะแต่จริงๆคือไม่ได้คิดจะเป็นนักร้องคือเป็นคนขี้อายค่ะไม่กล้าแสดงออก
อืม
ร้องเพลงก็อยู่ในห้อง
ค่ะ
แล้วก็เต้นเป็นมาดอนน่าเป็นอะไรอยู่ในห้อง
อืม อ้าวแล้วมาเป็นกระโปเขาเข้ามาเป็นกระโปโลคลับได้ยังไงคะเข้ามาอยู่วงการได้ยังไงอะ
ก็ไปเรียนอเมริกาพอเรียนอเมริกาก็ชอบไปคาราโอเกะที่ร้านไทย แล้วก็จะอยู่กับคนไทยหมดเลยก็จะร้องเพลงพี่แอมพี่เบิร์ดพี่ตีนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะต้องอัดเอาไว้ใส่เทปน้องคนนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขารู้จักกับพี่ที่แกรมมี่
อืม ค่ะ
ค่ะก็เอามาให้พี่ๆฟังเขาก็บอกว่า พอกี้กลับมาเนี่ยเรียกเข้ามาหน่อยนะพอเข้ามาก็เจอพี่รุ่งแฟนพี่ดีพี่รุ่งก็บอกว่า ไหนลองร้องเพลงอะไรก็ได้ร้อง ตอนนี้เลยกี้ก็เฮ้พอร้องเสร็จเขาก็นึกถึงว่า
อืม
ดีนะเอาเข้าโครงการ Star Search ดีกว่าเพราะมันมีโครงการที่กำลังค้นหาศิลปินอยู่หนึ่งที่อยู่ในโครงการนั้นเนี่ยก็คือภูวนาถ
อืมอ๋อนี่เป็นแบบว่าในห้องเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกั
ค่ะ
รุ่นเดียวกัน
น
กี้
ทำเนียบรุ่นเลย
แล้วเราก็ถูกเข้าไปอยู่ในแกรม
อืม
โครงการ
มี่
ใช่
เรียนด้วยกันด้วยนะคะอยู่ในห้องเรียน
ตอนนั้นเป็นไงบ้างคะภูวนาถในตอนที่เป็นนักร้องฝึกหัด
เอ้าเดี๋ยวสิถามนิโคลไม่ต้องถามอ่านชีวิต
อ๋อไม่อยากรู้อยากรู้
เรียนเก่ง
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเรียนทฤษฎีดนตรีค่ะแล้วอ่านเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่เต็มร้อยเนี่ยหงุดหงิด
ค่ะ อืมเป็นถึงทุกวันนี้เลยเนาะ
แบบ เธอฉันได้99กี้ก็ได้แบบว่า87กี้โคตรดีใจเลยแล้วก็แล้วลอกอ่านด้วยอ่ะ
ถ้ายุคนี้ก็จะมีเหมือนแบบศิลปินฝึกหัดอะ
ไม่ได้ไปอัดเพลงก่อนหน้าที่จะออกอัลบั้มเป็นเพลงละคร
อืม
ใช่ค่ะเป็นเพลงของพี่บอย
เพลงหนึ่ง เห็นว่าเกือบถอดใจ
ค่ะ คนที่ร้องไกด์คือโบสุนิตา
อืม
ซึ่งตอนนั้นโบดังมากแล้วนะ
ยากจริงๆค่ะ
โบคือฉลอง2 ล้านแล้วอะ
โบเพิ่งฉลอง ใช่โบเพิ่งฉลองไปอ่ะอุ๊ยโบร้องไกด์เหรอบอกว่า ร้อง ถ้ากี้ร้องไม่ได้ก็คือกี้ไม่ได้เป็นศิลปิน
อืม
ก็คือต้องร้องเพลงนี้ให้ดีนะ
ค่ะ
ร้องให้ดีกว่าโบนะอะไรเงี้ย
อ
คือืเราตีความหมายเป็นอย่างนั้นก็แบบโอ๊ยตายแล้วไม่น่าจะรอดเข้าไปในห้องอัด
ม อืม
เริ่มตั้งแต่บ่ายสองต้องร้องให้ได้อะไม่มีคอมพิวเตอร์มาช่วยถึงตีสองอะค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้พักแต่เข้าห้องน้ำ
ร้องนี่คือเพลงเดียวเนี่ยเหรอคะ
ไม่แน่ใจเนี่ยแหละค่ะเพลงละครใช่ตอบตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ
เอาเพลงไม่แน่ใจเนี่ยเหรอคะค่ะ ใช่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 เป็นเพลงเพราะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเพราะจริง
ค่ะแล้วก็สักประมาณสัก 4-5 ทุ่มแล้วมั้งเขาก็ลืมปิด talkback เป็นที่กด
ๆอืม
เพื่อคุยกับนักร้องพี่เขาก็หันไปหาพี่นิ่มบอกทำไมกี้ร้องไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
อืม
ทำไมอ่ะพี่นิ่มก็บอกว่านั่นน่ะสิ
อืม
กี้ก็เลยน้ำตาไหลมันเป็นประโยคที่ต้องร้องว่าฉันยินดีตัดใจจากเธอ เงี้ยนะคะ อันนี้คือเทคเดียวผ่านอยู่เลยแล้วน้ำตาก็ไหลเพราะว่าความหมายของกี้ตอนนั้นก็คือกี้ยินดีตัดใจจากการเป็นศิลปินที่แกรมมี่
อืม
เพราะว่าเหมือนกี้ว่าไม่น่าจะผ่านอะไรเงี้ย
อืม
พี่วัดก็บอกว่าเอ้ยอันนั้นดีเอาอยู่เลยโอเคจบ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นอันดับหนึ่งทำลายสถิติ
อยากรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ถ้าเธออยากให้ฉันจากไป ฉันยินดีตัดใจ จากเธอ
ไม่แน่ใจตอนหู
ดังมาก
ดังมาก
ขอกันแบบว่าเพราะเป็นเพลงประกอบละครละครจบไปแล้ววันนี้ยังขอกันอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
กับเพลงไม่แน่ใจนะคะ
เป็นเพลงโปรดของกี้เลยค่ะ
คราวนี้พอจะได้ร้องเพลงปั๊บ
ค่ะ
ติดปัญหาอีกแล้วเรื่องลุค
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อัน ตอบสิ
คือเขาจะเป็นคนนอยมากว่าเขาแก่เขาไม่สวย จมูกฉันไม่ดีนมฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบแล้วเขาก็จะวุ่นวายอยู่กับเนี่ยแบบฉันจะทำยังคือเขาจะแบบเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สวยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เขาเป็นหนักมากตอนนั้นคือตีหนึ่งตีสองจะโทรมาร้องห่มร้องไห้เหมือนเป็นบ้าตอนนั้นเหมือนเป็นบ้า
ตอนนี้ก็เป็นอยู่
อ๋อเหรอจริงเหรอยังเป็นอยู่เหรอ
แต่เห็นเธอมีครอบครัวแล้วฉันเกรงใจ
อ๋อโอเคขอบคุณนะ
อ๋อไม่ก็จะโทรหานะไม่ก็จะโทรหาอีก
จริงๆโทรมาร้องไห้แบบเนี่ยฉันไม่ทำแล้วฉันจะไม่ออกเทปแล้วฉันจะไปทำอาชีพอื่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแบบ
ตอนนั้นเท่าไหร่นะคะตอนที่ออก
24ค่ะ
ตอนนั้นก็โปโลคลับคือ24
24 แล้วค่ะ
แต่น้องหน้าเด็กมากเลยนะในตอนนั้นเนี่ย
ค่ะก็จริงๆกี้ผมสั้นอยู่แล้วค่ะแล้วเขาก็แค่เอาชุดเหมือนเป็นชุดการ์ตูนนะคะมาใส่ให้กี้
ค่ะ เคยมีคนแบบปรามาสไว้ว่าโอ๊ยเทปอัลบั้มแรกอะได้ 2-3 แสนก็บุญมากแล้ว
ใช่ซึ่งตอนนั้นก็คือว่าถือว่าไม่ดีนะคะ 2-3 แสนถ้าขายได้เท่านั้นประชุมกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเจออาจจะเจออุปสรรคนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
กี้มันเตี้ย
อืม
ก็เตี้ยจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อายุเยอะแล้วเพราะว่า24ก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นลูกครึ่งที่ไม่สวยครึ่งอะไรอ่ะดูไม่ออก มันหมวยหมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้ก็แบบ ยิ้มสู้
อ๋อ
<laughs> ก็คือแต่ว่าเราตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกแย่นะคะเราแค่รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนคนทำงานอีกหนึ่งคนที่เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ค่ะ
ในมุมของคนทำงานสมัยนั้นก็คือต้องแบบต้องกระเทาะศิลปินออกมาถึงข้อดีข้อเสียแล้วเพื่อจะหา
อืม
ใช
สร้างอะไรก็
่
ค่ะ
ตามที่ห่อหุ้มตัวเขาเพื่อให้นอกเหนือจากการฟังเพลงแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นภาพลักษณ์ที่เขาถูกใจด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นเอาจริงๆมันก็เป็นตัวกี้จริงๆเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวกี้จริงค่ะ
เนาะมันก็
มันก็เป็นบุคลิกเขาจริงๆนะ
ใช่
ใช่
ใช
เก่ง่มาก
ชุดแรกเท่าไหร่คะ เนี่ยล้านกลับ
ทะลุ
เกลียดนะเกลียดนะ
ค่ะ
ล้านทะลุล้าน
เธอคือทะลุล้านอะ
ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
ภูมิใจไม่ได้ภูมิใจว่าเราดังแต่ภูมิใจว่าเหมือนแบบ
ค่ะ
ทั้งหมดอะทั้งทีมประสบความสำเร็จทุกคนมีรอยยิ้มแฮปปี้
พี่นิ่มเคยบอกว่าเคยเตือนว่าระวังนะ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนจริงปะ
เปลี่ยนจริงค่ะตอนแรกไม่เข้าใจว่าพี่นิ่มหมายความว่ายังไงเผอิญ วันที่เขาปล่อยเพลงกับโปโลอะ
มา ก็ฉันไม่ใช่เด็กก็ฉันไม่ใช่เด็กและยังมาหาว่าฉันคนนี้เป็นเด็กกระโปโล
เขาปล่อยคืนวันสงกรานต์
ค่ะ
แล้วตอนนั้นนิกกี้อยู่ พัทยา แล้ววันแรกก็คือสาดน้ำกันวันแรกก็ยังปกติคืนนั้นน่ะน่าจะเป็นคืนที่ปล่อยแล้วก็วันรุ่งขึ้นกี้ก็กลับไปที่เดิมมีเสียงแบบนิโคลอย่างเงี้ยเพราะกี้ผมสั้น
ค่ะ
ลุคจริงกับลุคใน MV หรือในเทปหรืออะไรมันคือหน้ามันเหมือนกันน่ะเขาก็เห็นกี้แล้วเขาก็ดูว่าเป็นกี้แล้วกี้ก็แบบว่าฮะพอแล้วเขาก็ฉีดฟู่เงี้ยแล้วกี้ก็อุ๊ยตาเล่นแรงจังวันนี้เมื่อวานไม่เหมือนเมื่อวานใช่ไหมแล้วก็มีแป้งมาตบภาพแล้วกี้ก็เฮ้ยอะไรอะไรนิโคนิโคแล้วก็วิ่งตามกี้อย่างเงี้ยค่ะวิ่งมาเลยวิ่งวิ่งวิ่งตอนแรกก็ดีใจอ่ะแต่สักพักเริ่มกลัววิ่งหนีเขาก็วิ่งตามอย่างเงี้ยเหมือนก็โตแล้ว
อืม อืม
เงี้ยกี้ก็เฮ้ยก็เลยเข้าไปใน ร้าน
อืม
ที่มันขายหมวกขายแว่นสำหรับนักท่องเที่ยวทางออกมายังไม่ทันได้ออกจากร้านเลยก็โดนตกปั๊บแว่นหลุดหูหมวกหลุดทุกอย่างหลุดคือหลังจากนั้นเดินถนนไม่ได้อีกเลย
ค่ะ
ถึงขนาดว่ามีเสี่ยมาขอแต่งงาน
มีค่ะ
เขาเข้ามายังไงเหรอ
ถามแล้วทำไมเธอไม่แต่งตั้งแต่ตอนนั้นจะได้จบ
นั่นน่ะสิ
ป่านนี้เธอสบายไปแล้วนิโคลอย่างนี้
ป่านนี้ก็เป็นคุณนายปล่อยกู้ละ แล้วยังไงแล้วเสี่ยเขาเข้ามาไง
ไม่มีผู้ชายมาจีบกี้เลยเพราะว่าหลายๆคนจะคิดว่ากี้เป็นทอม
อืม
เพราะว่ากี้จะผมสั้นก็จะมีจดหมายมาเป็นกระสอบเลยนะคะแล้วก็มีอันนึงคือแบบโอ้หนาๆหน่อยก็คือเป็นเสียนี่แหละเขียนจดหมายยาวมากขอแต่งงาน
โอ้
พร้อมที่จะให้แบบบ้านที่ดินเขาก็จะอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเวลากี้ไป เขาก็จะ มาให้รู้เลยว่าเขาเป็นคนนั้นแหละที่ขอกี้แต่งงานซื้อผลหมากรากไม้ให้แม่อะไรอย่างงี้เข้าทางแม่ไงคะ
อื ม ค่ะค่ะ
แม่ก็แบบ อ่ะเริ่มเคลิ้มไง นี่คือมานี่มานี่มานี่ no no
และความรักเข้ามายังไงอะคะความรักครั้งแรกๆค่ะ
เรียนอยู่ A-BAC ค่ะสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอยู่ section inter มีคนเดินผ่าน หล่อมาก หน้าเหมือนเอลวิส เพรสลีย์พี่จอนนึกถึงตอนที่เอลวิสแบบตอนหนุ่มๆอะค่ะตอนนั้นนะคะอู้แต่
ตอนหล่อๆเนาะ
นี่คือหน้าแบบว่าบล็อกนั่นเลยเหรอคะ
แล้ว หันแล้วแบบ
อืม
ฮะคนนี้เหมือนเอลวิสมากเป็นลูกครึ่งอิตาเลียนไทย
อืม ค่ะ
เดินผ่านแล้วกี้ก็ เนี้ยแล้วก็หลังจากนั้นคืออยากไปเรียนทุกวัน
อืม
แล้วก็อยู่ตรงจุดที่เขาเดินผ่านทุกวันแล้วมันก็จะมีเสาอย่างเงี้ยแล้วกี้ก็จะแบบ
ค่ะ
พอเขาเดินไปแล้วกี้ก็จะแบบ
อืม
คือแบบให้เขาไม่เห็นเงี้ยเพื่อเราได้ดูเขาอีกนิดนึงเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งใช่ป่ะก็แบบพออย่างนี้ปั๊บเหมือนหนังแขกเลยเนาะแล้วก็เป็นอย่างนี้ปั๊บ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 อ้าวอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ อืม
แปลว่าอะไรเขามายืน
เขาไม่เขาพอไอไปอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนไปตรงนี้แล้วแล้วไอไม่เห็นเนี่ยเพราะไออยู่ตรงนี้ของเสาไงแล้วก็แบบฮัลโหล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 
ค่ะค่ะ
สรุปคือเขามายืนแปลว่าเขารู้ว่าเราชอบเขา
เขามายืนตรงนี้ เขารู้ว่าเราแอบมองเขาคือเพื่อนเขาคงบอกสักพักแล้วไง
ค่ะ อืม
อ่ะจับได้ละเธอแอบดูฉัน
วิ่งหนี
จริงเหรอ
จริงดิ
แล้วไม่เคยคุยกันเลยในชีวิตเหรอก่อนหน้านั้น
ไม่ วิ่งหนีเลยอายมากเรา flirt ไม่เป็นเราแบบไม่มีจริตผู้หญิงอะเธอก็รู้
อืม แต่ก็ได้เป็นแฟนกันนี่นะ
<laughs> ก็
เป็นแบบศิลปินดังความรักที่เข้ามาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะเขาน่ารักสนุกสนานใครอยู่ด้วยก็จะเคลิบเคลิ้ม
มีคนเตือนไหมคะว่าเจ้าชู้
มาพี่จะถามเขาคำเดียวว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่จริงกี้ก็โอเคเชื่อ
จนกระทั่ง
เห็นด้วยตาตัวเองเขาเดินผ่านมาอย่างเงี้ยจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านหน้ามาเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือรัก